สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่คือโรงเรียนบ้านดอกบัวราษฎร์บำรุง เป็นโรงเรียนที่อยู่ในชุมชนบ้านบัว เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่งจนถึงระดับชั้นป หก ค่ะ นักเรียนทั้งหมดมี หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คนค่ะ
ถึงจะเป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดกลาง แต่พวกเราก็เต็มไปด้วยหัวใจของความพอเพียง และความร่วมมือแบบสหกรณ์ครับ
ดิฉันชื่อเด็กหญิงปายเกียรติพิมานศรีวิไลค่ะ
และกับผมเด็กชายวีรพัฒน์ใจเย็นครับ
วันนี้พวกเราจะพาทุกท่านไปรู้จักเกี่ยวกับสหกรณ์โรงเรียนของพวกเรากันค่ะ โรงเรียนของเราน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการจัดการเรียนรู้และการดำเนินชีวิตผ่านกิจกรรมสหกรณ์โรงเรียน เพื่อให้เด็กทุกคนเติบโตอย่างรู้คุณค่าและพึ่งพาตนเองได้ กิจกรรมส่งเสริมการผลิต นี่คือแปลงเกษตรของพวกเรา เราปลูกผักปลอดสารพิษและใช้ปุ๋ยหมักที่ทำเองค่ะ นี่คือฐานการเลี้ยงไก่ค่ะ ไก่จะออกไข่ทุกวันเลย วันละหนึ่งฟองค่ะ ผลผลิตที่ได้บางส่วนจะนำไปแปรรูปขาย เช่น ไข่ไก่นำไปทำเป็นไข่ม้วน มะนาวนำไปทำเป็นไอศกรีมหลอด ผักสลัดนำไปทำเป็นสลัดโรลค่ะ
กิจกรรมสหกรณ์ร้านค้า พวกเราจะนำผลผลิตจากกิจกรรมส่งเสริมการผลิตขายที่สหกรณ์ร้านค้า ผลผลิตบางส่วนจะนำไปขายที่ตลาดต้องชม ในชุมชนบ้านบัวทุกวันศุกร์ครับ กิจกรรมออมทรัพย์ พวกเรามีบัญชีออมทรัพย์เป็นของตัวเองและออมเงินทุกวัน เพื่อฝึกฝนวินัยและรู้จักการวางแผนการใช้เงินครับ ยอดเงินฝากของโรงเรียน ณ วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มี สองล้านเก้าแสนสองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด บาท เจ็ดสิบสอง สตางค์ครับ
กิจกรรมส่งเสริมสวัสดิการ ถ้ามีเพื่อนเจ็บป่วยหรือต้องการความช่วยเหลือสหกรณ์ของเราก็มีเงินสวัสดิการช่วยเหลือค่ะ
ที่นี่คือสหกรณ์ร้านค้าโรงเรียนบ้านดอกบัว ราษฎร์บำรุงของพวกเราครับ
สหกรณ์ร้านค้าโรงเรียนบ้านดอกบัวราษฎร์บำรุง สินค้าราคาถูก คุณภาพดี มีเงินปันผล เย้ พวกเราเรียนรู้การทำบัญชีเบื้องต้น การคิดกำไร การทำงานร่วมกัน สหกรณ์สอนชีวิตมากกว่าในตำรา โรงเรียนบ้านดอกบัวราษฎร์บำรุง เติบโตด้วยหัวใจของสหกรณ์
เดินไปข้างหน้าด้วยความพอเพียง